สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ อมเปรี้ยวอมหวาน แถมมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
วันนี้เราก็จะมาต่อด้วยน้ำสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำกระเจี๊ยบพุทราจีนนั่นเองค่ะ ส่วนผสมหลักแน่นอนว่าจะต้องเป็นกระเจี๊ยบแดงแห้งนะคะ ตัวนี้คุณสมบัติของเขาก็คือช่วยลดไขมันในหลอดเลือด ลดความดัน ลดความข้นของเลือดนะคะ ช่วยตับหลั่งน้ำดีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยย่อยอาหารขับปัสสาวะและลดน้ำหนักค่ะ พุทราจีนแห้ง คุณสมบัติก็คือ ป้องกันหลอดเลือดหัวใจและสมองตีบตัน บำรุงเลือด ลดโอกาสเสี่ยงผนังเส้นเลือดแข็งตัว มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ทั้งสองตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ส่วนผสมที่เหลือก็จะมีน้ำเปล่า เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ นำกระเจี๊ยบแห้งแล้วก็พุทราจีนแห้งมาล้างน้ำให้สะอาดสักประมาณ 2-3 รอบนะคะ เพื่อให้ฝุ่นผงมันหมดไปค่ะ สำหรับกระเจี๊ยบแห้งพอล้างเสร็จแล้วสามารถนำไปต้มได้เลยค่ะ แต่พุทราจีนเนี่ยความหวานแล้วก็ความหอมจะอยู่ที่เนื้อด้านในนะคะ ฉะนั้นใช้มือฉีกหรือว่าใช้มีดผ่าก่อนค่ะ นี่นะคะ ผ่าให้หมดทุกอันเลยค่ะ ความหวานแล้วก็ความหอมจะได้ออกมาค่ะ มาเริ่มต้มโดยการตั้งหม้อใส่น้ำลงไป 5 ลิตรค่ะ จากนั้นเปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำเดือดพล่านค่ะ พอน้ำเดือดพล่านแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆหรี่ไฟลงค่ะ ถ้าเกิดเอาพุทราจีนแล้วก็กระเจี๊ยบลงไปตอนที่น้ำเดือดพล่านนะคะ จะทำให้สีออกมาไม่สวยค่ะ จากนั้นก็นำพระเอกนางเอกของเราลงไปต้มเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนหรือว่าไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆสักประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ปิดฝาด้วยนะคะ ตอนนี้แม่ซีก็ต้มมาครบ 30 นาทีแล้วนะคะ ให้ดูสีค่ะ สีแดงสวยเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือป่นลงไปได้เลยค่ะ คนให้ละลายค่ะ จากนั้นเราก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ พอน้ำกลับมาเดือดอีกรอบนะคะ แม่ซีเคี่ยวไปอีกสักประมาณ 3-5 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลย แล้วก็พักให้เย็นสนิทก่อนจะนำไปบรรจุขวดค่ะ หลังจากพักจนเย็นสนิทแล้วเราจะทำการกรอง1รอบค่ะ วันนี้แม่ซีจะใช้ผ้าขาวบางนะคะ เพราะว่ามีเศษเล็กๆค่อนข้างเยอะค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมบรรจุขวดแล้วค่ะ ขวดที่ใช้ก็เหมือนกันกับในคลิปน้ำตะไคร้แล้วก็น้ำขิงนะคะ ขวดหนึ่งสามารถบรรจุได้ 250 ซีซีค่ะ แม่ซีซื้อมา 1 แพ็ค มีทั้งหมด 150 ขวด ราคาขายอยู่ที่ 260 บาทค่ะ หาซื้อได้ตามร้านบรรจุภัณฑ์ ในแมคโครก็มีนะคะ หรือว่าร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ หรือสั่งในช่องทางช้อปปิ้งออนไลน์เช่น Lazada หรือ Shopee ค่ะ เวลาจะเทน้ำใส่ขวดก็หากรวยแบบนี้ค่ะ จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ โดยการกดลงไปแรงๆ ให้เข้าล็อกค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีการดื่มก็นำขวดไปแช่ตู้เย็นให้เย็นจัดเลยค่ะ เวลาดื่มจะชื่นใจมากๆเลยนะคะ หรือจะเทใส่น้ำแข็งแบบนี้ก็ได้ค่ะ มาชิมกันค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวนะคะ แต่ไม่ได้เปรี้ยวจัดค่ะ เป็นความเปรี้ยวที่กำลังพอดีอร่อยนะคะ ความหวานกำลังดี แม่ซีทำไม่หวานมากนะคะ ฉะนั้นใครชอบหวานจัดสามารถเพิ่มน้ำตาลลงไปได้ค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทั้งหมด 15 ขวดค่ะ และวิธีการเก็บรักษาก็สามารถแช่ตู้เย็นได้ประมาณ 2-3 วันนะคะ ถามว่าเก็บไว้นานกว่านี้ได้ไหม ได้ค่ะ เก็บไว้นานเป็นอาทิตย์ก็ยังได้นะคะ เพียงแต่ว่าสีอาจจะเปลี่ยนคล้ำลงนะคะ แต่รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ นอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ